เก้าสิบ ปีที่นิวทริไลท์มุ่งมั่นสร้างสรรค์นวัตกรรม ความยั่งยืน และการทำฟาร์มออร์แกนิก เราไม่หยุดยั้งพัฒนากระบวนการทำฟาร์ม เพื่อสกัดสารอาหารที่ดีที่สุดจากธรรมชาติ สร้าง solution เพื่อสุขภาพ และสุขภาวะที่ดีให้แก่ผู้คนทั่วโลก เราไม่ใช้สารกำจัดศัตรูพืช และสารเคมีอันตรายใด ๆ บนพื้นที่ฟาร์มออร์แกนิกที่ผ่านการรับรองกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ ฟาร์มของเราในบราซิล เป็นหนึ่งในผู้ผลิตอะเซโรลาเชอรี่รายใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นแหล่งวิตามินซีธรรมชาติที่ทรงพลัง เราใช้นวัตกรรมตรวจวัดอากาศและเซ็นเซอร์ในดิน เพื่อตอบสนองความต้องการของพืชโดยเฉพาะ ลดการใช้น้ำ และปกป้องทรัพยากรธรรมชาติ ในประเทศจีน เราจัดลำดับข้อมูลทางพันธุกรรมของดอกเก๊กฮวยสำเร็จเป็นครั้งแรก ซึ่งให้คุณประโยชน์มากมายในด้านความงามและโภชนาการ นิวทริไลท์เป็นแบรนด์ด้านสุขภาพและสุขภาวะที่ดีแบรนด์แรก ที่ใช้วิธีกำจัดวัชพืชแบบใหม่ในฟาร์มด้วยเลเซอร์ที่แม่นยำ มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ทุกนวัตกรรม ทุกการค้นพบ ทุกความก้าวหน้าที่พลิกโฉมอุตสาหกรรม ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ช่วยขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ด้านสุขภาพด้วยพลังพืชให้เป็นจริง นั่นคือ พลังแห่ง เก้าสิบ ปี เรายังคงก้าวต่อไป สู่ฟาร์มออร์แกนิกที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น พัฒนาวิถีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เพื่อสุขภาพและสุขภาวะที่ดี ขณะที่เราฉลอง เก้าสิบ ปีแห่งความสำเร็จ เรายังมองไปอีก เก้าสิบ ปีข้างหน้า และปีต่อๆไป นิวทริไลท์จากแอมเวย์